สวัสดีครับผม
จ้า
วันนี้เราจะพามาเล่น สวนสนุกครับน้อง มาเบิ่งมาเบิ่งบ่แม่นมาเล่น เอามาครับสไปครับผมสไป
โอ้มาเสียโกติด
เสียกูบ่มาครับผมอยู่ห้อง พามาเบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งสวนสนุก คนบ่ค่อยมีดอก มาเบิ่งฟืนเบิ่งไฟพี่น้องเบิ่งไฟ เด็กๆเขาว่าสิเล่นว่าซั่น เราก็เลยสิมา ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เช่ารถหยังขี่หำ <laughs> เอาเบิ่งแสงสีพี่น้องเบิ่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 งชิงช้าสวรรค์ใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลยครับผม เราสิเก็บภาพให้นะพี่น้องเก็บภาพสวยๆให้เบิ่ง โอ้ยจริงกำลังนำพี่น้อง
자, 고개 숙이고 눈 감 고 계세요.
เราต้องเว้าดูนะพี่น้องเพราะว่ามันมีเสียงเพลงนะ
그러면 조 금 덜 무서우실 거예 요.
เสียงเพลงเขามันสิเข้า
자, 이렇게 계속해서 올라 갈게 요.
เอาเลยก็ได้เลยเว้าดูแล้วพาไปป่าโป่งพี่น้องป่าโป่งต้องไปป่าโป่งบ่ ยิงโป่งไหม
자, 우리 요 맞은편 커플은 괜찮죠?
ยิงเป้ายิงเป้า
대답이 없는 거 보니까 괜 찮은 거 맞죠?
เป็นตาย้านอุบาทเว้ย
자, 그럼 계속 올라갈게요. 자, 다들 괜찮으신 거 맞죠? 대답이 없네? 그럼 계속 올라가야지.
เชื่อ มันก็สูงอยู่เลยเนาะ
자, 참고로 아직까지 정상까지 한참 남았어요.
เออ
예. 생각 잘 하세요.
<laughs>
사람이 물어보는데 대답을 안 하면 돌려야죠.
เบิ่งพี่น้องมีฮอดปลาโป่ง
자, 한 번 더 올라가 겠습 니다. 어떻게 다들 괜 찮으신 가요?
มาหมุนมาหมุน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราเก็บภาพให้เบิ่งครับผม
괜찮으신 거 맞 죠?
เดี๋ยวพายางเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆพี่น้อง คนบ่ค่อยหลายครับผมมันค่ำแล้ว มายามมื้อแลงนะคันยังเว้นนี่โอ้ยหลายครับ เดี๋ยวเบิ่งเครื่องเล่นเขาเจ้านี่อันนี้พร้อมพี่น้อง อันที่มันหมุนๆมีรถรางพร้อม เขาขี่ขึ้นรถรางพร้อม
เอา อาจจะขี้แต่
<laughs> นั่งถ่ายวิดีโอเมื่อรถบัมพี่น้อง
ไม่พาไปขี้
รถบัมพร้อม โอ้ เขาขี่รถบัมบ่ขี่รถบัมแข่งกันบ่
บอ
<laughs>
เขาก็เป็น มันก็จะเห็นมุมเลยไอ้ขี้มันก็แดงเตะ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 
เห็นแล้ว
ไปปะ
ยังก็โซซัสโซเซ่กำลังขึ้นไปทดลองครับผมหนูลองยาหนูลองยา ฟังเสียงเลยพี่น้องถ้าฟังเสียง <laughs> โอ้ทางนี้ยางงามว่ะ
자, 출발합니다. 안 전바 내 려가 요. 손 머리 위로 주시 고요.
มุมนี้ยังงามเนาะ ชิงช้าสวรรค์พี่น้องงามครับ
เขาเลยได้แต่นั่นเหรอ
ต้องขี่แล้วมันช้าเกินไปเว้ย แต่สูงดีอยู่ เอ้ามันบ่มีสายรัดแอวบ่ เด้
นั่นนั่นเด้อันนั้นมัน
มีแต่อันนั้นลงมาซื่อ
아니네.
เป็นตาย้านแท้วะ
자, 그쪽 괜찮으신가요? 출발해도 되겠어요? 왜요? 뭐가 불편하신가요? 출발할까요?
ไปเบิ่งนำกันบ่เห็นจะเสียวหม้องใดเลย ยืนอยู่นี่
큰일 났는데요. 자, 계속해서 올라갑니다.
ยืนอยู่นี่บ่เห็นเสียวเลยวะ โอ้บ่กล้าขึ้นพี่น้องแม่บ้านเฮาย้าน แม่บ้านว่าเคยขี่แล้วมันเป็นตาย้านว่าซั่น
아직 괜찮죠? 좀 더 올라가도 되죠?
<laughs>
그죠? 좀 더 올라가도 되겠죠?
ขี้นี่
เออเฮารุ่นเฮาต้องขี่นี่พี่น้อง แบบเร็วๆนะแข่งกันหน่อยซื่อนี่ ขอท่าเว้ย
자, 우리 계속해서 올라갑니다.
โอ้ <laughs> โอ้มันเร็วอยู่แล้วเนาะน้องเนาะ
เร็วเหรอเนาะ
자,저희가 이제 여 기 까지만 올려드릴 게
เออมันเร็วอยู่
ไปเร็วแล้ว
요. 자, 이제 천 천히 내려 옵니다.
โอ้ยมันขึ้นสูงเนี่ยวะ
좀 만 기다리세요.
เอาเอา
อ๋อ เพิ่นนี่บ่ย้านเด้อเพิ่นอยู่หัวเรือนี่ อ้ายสูงเลยเด้อ
สูงแล้วเนาะ
โอ้มันเป็นตาย้านพอๆกันล่ะน้องเขาปานนั้นน่ะ อันที่มันดีดนี่พี่น้อง
เออ
เขาเป็นตาย้านพอๆกัน <laughs> ตายตายตาย
ระดับระดับมันคือจังไอ้
เขาก็ได้แต่ยืนส้มมันห้องล่ะพี่น้องให้กำลังใจมัน
ให้กำลังใจ
เบิ่งมันลงมามันสิเป็นหน้าตาจั่งใดพี่น้อง <laughs> ไปครับผม เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
ไปอย่างหงมังมาอย่างหมาเลย
<laughs> หมดสภาพเลยลงมา
หัวใจสิวาย
ไปครับผม
ตายผู้ใดละเลือกมองนางมองไห้
ไปเข้าไปหาของไม้เฮา
ผู้ใดเป็นคนเลือก
ไปเฮามาพี่น้องบัดนี้มาอีกมุมหนึ่งครับผมมาเบิ่ง ซากุระตอนกลางคืนพี่น้องซากุระตอนกลางคืน
นั่งรอ
กำลังหล่นพี่น้องขาวๆเต็มพื้นอยู่ พู้นน่ะ จักหน่อยก็บ่เห็นแล้วพี่น้องมันสิใบเริ่มออกแล้ว ขาวขนาดเลย สวยงาม ใช่ <laughs> พาแม่บ้านย่างเล่นพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บภาพให้เบิ่ง พู้นพี่น้องสวนสาธารณะเขาเจ้า ตอนกลางคืนครับผมตอนกลางคืน เรียกว่าซับเกียวโฮผมมื้อนี้เฮามาซับเกียวโฮ มันค่ำแล้วพี่น้อง คนเลยบ่ค่อยหลาย ไปครับผม เอาพามาเบิ่งอาหารทะเลพี่น้อง สดๆเลย หมึกดองครับผมหมึกดอง นี่หมึกดองนี่ ปลาหมึกไว้ หมึกพ่อหมึกพ่อ มีกั้งพร้อมพี่น้อง
อืม
โอ้หมึกดองตัวใหญ่ด้วยน้อง
เออ
회 나오고 매운탕
หอยอีหยังแหน่บุญ
ก็เห็นนั่งกินอันนี้เอามา
5만 원. 1kg 15,000원.
อินกิโลมันโอเชนัน
1kg 15,000원 집에 갖고 가는 거.
เจ้าบาทก็
15,000
เดี๋ยว
โลละ15,000
เดี๋ยว
เอาโลนึงเนาะ
ปูล่ะเออ
저기 얼마요?
이거 1kg 55,000원.
5만 원.
5,000원.
15,000.
โอ้ย
เอาแต่อันนี้เนาะ
อืม
저기 1kg.
1kg? 예.
เดี๋ยวพ่อพาซื้อกั้งพี่น้อง โลละ15,000 15,000กับ300 400แล้วพี่น้อง
น้ำมันเต็มเลย เฮ็ดจั่งใด
สดๆเลย บ่เคยกินเด้พี่น้อง ไปซื้อไปลองเห็นเขาเจ้ากินในคลิป คือขี้เข็บนี่เว้ย
ได้จักตัว
มันกำลังจับของโอ้ได้หลายตัวอยู่
โอ้หลายตัวอยู่
โอ้ยโลครึ่งพุ่นน่ะ โอ้ย2โลแล้วมั้ง
ฮะ
โลครึ่งโลครึ่งโลครึ่ง
จักบาท
15,000
ปลาหมึกไปเฮ็ดซาซิมิ
คือมันตายก็มีตัวน่ะ โอ้เขาเจ้าขายสองอย่าง ตัวตายกับตัวเป็น เราซื้อตัวตายไปตัวเป็นเฮ็ดหยังวะ เราสิไปขายมันดีเด้อเราคือบ่ซื้อตัวตายวะ มีหอยอันนี้พร้อมพี่น้อง
จ้า
หอยคาง
ไม่หลอด
โอ้หอยอิหยังหอยหลอดบ่
ไม่หลอดเอาไปผัดแซ่บเด้เออ
เตี้ย
ไม่หลอดผัดก็แซ่บคือกัน
หอยนี่บักใหญ่เลยว่ะ
ขอบคุณ 고마워 요
เอาซ้ำ ได้มาแล้วครับผมได้กั้งมาแล้วโลครึ่งโลครึ่ง ไปครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวเราจะพาไปจัดเมนูเด็ดๆพี่น้อง ปลามีแต่ปลาสดๆพี่น้อง ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ มากก็กดติดตามกดไลค์ได้พี่น้อง ไปครับผมสวัสดีครับ